ขัวไข่ใส่ผัก กินอาหารหนักๆไม่ได้เพราะจะง่วงนอน ก็พูดง่ายๆในตู้เย็นไม่มีอะไรค่ะ ไม่หยังกินค่ะ ข้าวก็บ่ได้นึ่งบ่ได้หุงบ่ได้หยัง กินหลายๆโลด <laughs> กินเลย โอ้ มันกินเลย กินนี่ล่ะ คั่วไข่ใส่ไอ้ กินหากินเองจ้า โตแล้วจ้า ล้างพร้อมเลย โอ้ ทำไมมันเฟียดอะ ล้างไปเลยจ้า นี่ วันนี้จะไปรับลูกนะคะ สล้างถ้วยซื่อซะสิไม่ยาก เกี่ยงกัน บางคนนะกินแล้วแบบขี้คร้าน ซะถ้วยบาดเดียวเลียล้าง งงมากเลย อีหลี คนคร้านอีหลีเด้ เขาคนบ่เข้าใจเว้ย ยังแข็งแรงอยู่ เป็นหยังคือคร้านหาล้างถ้วย ซะล้างถ้วยซื่อ จ่มให้ไผ จ่มให้เจ้าของนี่แหละค่ะ ใส่พริกนิดนึงนะคะ ไม่ได้กินรสจัดนะ อันนี้คือพริกค่ะ พริกหัวเชื้อพริกนะคะ มา มา มากินข้าว ได้ยินไหมคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ลืมสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ จะพยายามเว้าภาษากลางนะ แต่ไม่รู้จะตกลงตอนไหนนะคะ อันใดก็ไผจิ้นไผก็ มันก็แค่ละคร โอ้ เสร็จนิดนึง ใส่พริก ไอ้ที่แบบพริกไทย คั่วไข่ใส่ผัก คั่วนะ ไม่ใช่ทอดนะ เพราะว่าของเลยรถตอนเช้า โอ้ย อีกอันหนึ่งก่อน ย่านหมู่เจ้าบ่ได้ยิน ไม่ได้ชาร์จไปเหรอ ชาร์จอยู่ เสียบรถยังมุจะเอาบริเงิน หูตึงเนาะ คอยนี่ไหม มามา อุยมโอ้ยอันนี้ก็สิฮักแหล่บ่ฮักแหล่ มามุเจ้า น่ะอาหารข่อย เอาไข่อีกก่อน นอนทับแขนของปวดลงปวดอะไรปวดไปเบิดจะเป็นอีหยังเจ็บน้ำขิงไหม ข้าวเช้าจ้าข้าวเช้าที่บ่มีข้าวอ่ะ กินประทังชีวิตไป กินข้าวบ่แซ่บแต่ว่ากินเป็นกะละมัง นะจ๊ะ นะจ๊ะ กะหล่ำแล้วก็ปาปริกา พริกหยวกไง แล้วก็กระเทียมหอมหัวใหญ่ มีซัมนี่สวัสดีค่ะ อยากเห็นเหรอคะ เขาสิให้คอย เขามีตัวตนค่ะแฟนนะคะไม่ใช่สามีนะคะเรา ไผถามตอนนี้ไม่ถามอยากบอกให้ฟังซื่อนี่แหละ เราอยู่กันมา10 กว่าปีแล้วค่ะ ก็น่าจะ ไม่ได้จดทะเบียนกันนะตกลงกันอย่างนี้ค่ะ อยากเว้าให้ฟังซื่อดอก บ่ได้ลักอยู่ลักกินดอกมึงเจ้าแต่ว่าบ่แม่นว่าปิดบังแต่ว่าเขาไม่ชอบเข้ากล้องขนาดครอบครัวเขาคือ คุณแม่ญาติพี่น้องเขาว่าถ่ายแล้วอย่าไปลงนะฉันเขินฉันอายแล้วกูหายหลวงแล้วก็สิอายตัวเนาะ เขาก็เปิดเผยในสังคมที่ฟินแลนด์อยู่ว่ามีแม่ใหญ่นกเป็นแฟนกับบ่ได้ปิดบังอีหยังเนาะณ วันนี้ละมื้อวานนี้ มื้ออื่นเฮาบ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นไม่คาดหวังอะไร คาดอยู่คาดว่าอยากได้มูลเขาอยู่จ้ะ สิมาต้มมาตั๋วเขา มาหาหม่องเกาะ เขาก็บ่แม่นคนมีชื่อมีเสียงดอกข่อยก็บ่แม่นคนมีชื่อมีเสียงหาที่เกาะเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นถามว่ามีความฮักบ่ น่าจะมีอยู่ ตัณหาราคะมีไหมมีอยู่ สิมาตั๋วเขาเอาซื้อแซ่เลยแซ่เลยอันนี้ชีวิตจริงค่ะ อย่าถามเรื่องอาชีพเขาเรื่องมื้อเจ้าเงินเดือนเพิ่นน่ะโอ้ย ผู้ใดอีกนิรุบลสุวรรณดีเชิญคุณร่วมเป็นผู้จัดร่วมภายนอกอย่าพึ่งเด้อมื้อเจ้าเด้อเจ้าต้องทัก ข่อยมาก่อนว่าเขาเว้าคนละภาษากับเจ้าเดี๋ยวสิเว้ากันบ่ฮู้เรื่องเด้อย่าว่าจั่งซี้เด้อข่อยอยากเว้านำทุกคน เขามีอาชีพอะไร เขามีอาชีพ อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ งานสำบายบ่ก็บ่ได้แบกปูนบ่ได้ตากแดดแต่เงินเดือนหั่นน่ะ เงินก็เงินเขาแม่นเงินเฮาเนาะ ตัวเขาได้ช่วงหนึ่งอยู่บัดหลังๆมา เขาเซาเชื่อแล้วจ้ะ จริงๆอะบ่ได้ฮักมีคนถามบ่นี่บ่มีคนถาม ข่อยบ่ได้ฮักเลาดอกข่อยสิมาต้มเขาเขาเว้าซื่อ ข่อยสิมาต้มเจ้าของทุกข์เจ้าของยากบ่มีปะบ่มีหม้องส้นหม้องเกาะ เพิ่นก็ดีนำเฮาอยู่ดอกแรกๆน่ะหลังๆมาเพิ่นก็เริ่มบ่ไหวแล้ว เออ ทำไมหนี้เธอเยอะจังเลยแรกๆมันฟังหมดฟังข่อยกูแนวหมู่เจ้าฟัง แรกๆมันก็หอมเหมือนนั่นล่ะ สิมาเกาะมาต้มบ่ได้ถิ่มเขาบ่ได้บ่สิถิ่มเขาอีโตนเขา อันนี้เรื่องจริง อาชีพเรานี่เงินเดือนบ่สูงดอกเงินเก็บเขามีบ่เขาก็ให้เบิ่งอยู่แต่เงินเขาเนาะ เพิ่นมีลูกติดสองคนอยู่ตัวส่วนข่อยมีลูกติดสาม เพิ่นมีลูกติดอยู่ลูกเพิ่นใหญ่หมดแล้วลูกเพิ่นถือกันกับข่อยบ่ถืกอยู่เพราะว่าอยู่ไผอยู่มันบ่ได้อยู่เรือนหลังเดียวกัน เว้าพื้นเจ้าของไปเว้าพื้นผู้อื่นหมู่เจ้า เว้าพื้นเจ้าของบ่ได้ขายหน้าข่อยเว้าซื่อ ข่อยสิมาต้มเขา นี่เรื่องจริง ข่อยไปพ้ออยู่ไสหมู่เจ้าข่อยบ่ได้พ้ออยู่ข้างทางดอก ข่อยพ้อแอปแอปหนึ่ง แอปสีอิหยังวะ นั่นล่ะข่อยสิมาต้มเขาข่อยบ่มีเงินข่อยเว้าซื่อตอนนั้นข่อยล้มละลายข่อยเว้าซื่อล้มละลายแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง ล้มละลายแม้กระทั่งการเงิน พังหมดพังหมดทุกอย่างเลยโดยการใช้ชีวิตไม่ระวัง ข่อยล้มละลายล้มละลายหมายถึงติดแบล็คลิสต์ด้วยนะ ว่าแม่นล้มละลายธรรมดาเลยไม่มีอะไรทุกวันนี้ล้มละลายไหม ก็ไม่ได้คิดว่าล้มละลายเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรอะค่ะ ข่อยล้มละลายล้มละลายของข่อยคือข่อยไม่มีอะไรเลย ข่อยเว้าน้ำตาข่อยสิไหลมื้อเช้า ข่อยบ่แม่นนักธุรกิจเพิ่นก็บ่แม่นนักธุรกิจจ้ะคือสิมาต้มเขาเขาก็โสดเขาโสดเพราะว่าเขาปะกันกับเมีย อันตอนพ้อกันน่ะปะกันกับเมียโดยทางการ5 ปีแล้ว อาชีพเราคืออยู่หน้าคอมพิวเตอร์เงินเดือนว่าซั่นจ้ะโอ้ยก็ได้เกาะเขากินอยู่ดอกว่าเงินเดือนส่ำนี่ เงินก็เงินเขาดอกเขาก็ให้กินให้อยู่อยู่นิดๆหน่อยๆแรกๆเขาก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนไปใช้หนี้ใช้สินให้พุ่นละ หนี้นอกระบบอยู่ไสเราแล่นใช้หมดร้อยละ10เรื่องจริงค่ะ ร้อยละ10 1 ยูโร ไม่ใช่100ต้องจ่าย10 ยูโรต่อ1 เดือน เพิ่นนำไปใช้ เพิ่นบ่ถามเลยว่า เธอไปทำอะไรเธอถึงเป็นหนี้ ข่อยบ่ให้ถามข่อยบอกว่า แล้วข่อยก็บ่ตั๋วจำนวนเงิน เพิ่นก็ไปกดเงินออกมาให้เพิ่นเด้ไปไถ่ที่ไถ่ทางอยู่เมืองไทยพู้นละแต่ว่าตอนนี้บ่มีหยังดอกอยู่ไทยก็บ่มีหยังเจ้ามีหยังสำบายใจไทยแลนด์ถามว่ามีหนี้บ่มี ตอนนี้ก็ยังมีหนี้ยังบ่กล้าบอกเขาอยู่ย้านเขาด่าหัวกูใช้หนี้ให้มึงแล้วมึงจะไปสร้างหนี้อะไรอีก ถึงบอกเขาเขาก็ไม่สนใจแล้ว นั่นว่าจะไม่เว้าเราตกก็ตกไทยอีกแล้วเนี่ย กินก่อนนะ เดี๋ยวจะเมื่อยอาชีพข่อยบ่แม่นนักต้มตุ๋นหาหม่องเกาะแต่บ่พ้อหม่องรวยจักหม่อง ไม่มีความรักก็จะมีความรักความมีแฮงให้กันอยู่อยู่กันไปสีกันไปสีกันมาก็แพงกันแม่นบ่อีโตนซาดสีหมายถึงเดินผ่านไปผ่านมาแหมขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ อันนี้เว้าพื้นเจ้าของจ้าอย่าไปเว้าพื้นคนอื่นดอกเขาสิฟ้อง บ่เห็นในเรือนเจ้าของฟ้องเรือนเจ้าของข่าวน่ะเยอะแยะข่อยมีผัวเป็นตัวเป็นตนเด้อแต่ไม่มีจดทะเบียนสมรสอยู่กับเพิ่นมา10 กว่าปีแล้วก็เผ็ดตัวมันใส่พริกหลายแบบงามน่ะมูลเพิ่นมีบ่มีอยู่มูลกับมูลเขาจ้ะเขาบ่เขียนให้แม่นมีแต่ใบมีใบทะเบียนสมรสถ้าเขาไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็บ่ได้คุมื้อก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเขาสิเขียนอิหยังไว้ให้มันเป็นทหารเนาะคุมื้อก็ยังคิดว่าเขาไผสิอยากให้ผัวเจ้าของต่อยเนาะได้จัก10 20ก็ยังดีกลับเมื่อธุระเสร็จค่ะงามบ่เล่น TikTok งามหมดเพื่อกันเล่น TikTok สวยทุกคนอย่าฝ่าเด้อเครื่องนี้เป็นอิหยังก็ต้องอัปเดต มาตั๋วเขาตั๋วไปตั๋วมาได้ใช้หนี้อยู่ อันตั๋วนี่บ่แม่นคือแรกๆเนี่ยไม่ได้มีความรักให้กันนะคุยกันในบ้านแอปแอปหนึ่งบ่แม่นเห็นกันแล้วเราเฮาไปเซิงกันเลยนะเราก็มีลีลาอยู่นิดนึงลีลาของข่อยคือหยังฮู้บ่มื้อเจ้าแสดงความจริงใจ หอบแม่หอบลูกอีก3คนมาหาผู้ชายฮอดเรือน ตอนนั้นไม่มีใบทะเบียนสมรสแล้วนะ ตอนคบกับผู้ชายคนนี้ตอนที่จะมาตั๋วผู้ชายคนนี้น่ะ บ่ได้คิดจริงจังดอก ก็ได้ใช้หนี้ในส่วนหนึ่งอยู่ตอนนี้ก็สร้างหนี้ใหม่แล้วจ้า เฮ้ยข่อยบ่เคี่ยวเด้ข่อยเป็นคนจริงจังกับชีวิต หอบลูก3คนกับแม่ตัวเองแม่แท้ๆค่ะคุณแม่นวลจันทร์นะคะบ่ได้ขายหน้าเจ้าของจ้าอันนี้เว้าเรื่องเจ้าของดีกว่าเว้าเรื่องผู้อื่นเนาะ GPS รถกับรถข่อยก็รถซื้อรถมา300-400ยูโรนี่ล่ะ300-400ก็หมื่นกว่าละสมัยตะกี้พอได้ขี่เบรกติดแน่บ่ติดแน่ไฟเลี้ยวก็ขาดแน่บ่ขาดแน่ประตูก็ปิดเปิดได้แน่ล็อกได้แน่ ชีวิตกูคือเป็นจังซี่สิมาต้มเขาสิมาต้มเขา สิมาต้มเขาได้อยู่หน่อยนึง ก็เริ่มฮักแล้วเด้ฮักเพราะหยัง ยังเสียดกันไปเสียดกันมาแม่นบ่สวนทางเริ่มมีความรักความเอ็นดูให้กันและกันในความคิดเขาก็เป็นคนดีอยู่เพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อทำมาหากินเด้อ ชีวิตคนเฮานู่นนี่นั่นแล้วก็เว้าดีอยู่แต่ว่า เฮาก็อยู่เมืองไทยก็ภาระหลายเนาะทั้งหนี้เก่าก็ของก็ใช้แล้วจังซี้น่ะซั่วสิเริ่มต้นใหม่ ล้มละลายจนติดแบล็คลิสต์พู้นล่ะ คือไม่สามารถมีเครดิตอะไรกับใครได้เลยยกเว้นนอกระบบก็10%ก็เอาได้อยู่ตอนนี้ก็มีอีกแล้วจ้ะ10%ข่อยเป็นนักธุรกิจ กิจยืมนั่นกิจยืมนี่ นักธุรกิจส่งออก ให้มันหลายหรอกคันว่าพื้นคน จอง ข่อยมีตัวตนเด้อ พ่อข่อยก็สิ้นชีพแล้ว มันยังนวลมันก็ยังมีชีวิตอยู่เพิ่นยังอยู่ดีมีแฮงอยู่เก็บแข้งเก็บขาก็ธรรมดาละมนุษย์โลก ส่วน แฟนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนี่ก็คือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เป็นโรคหัวใจ แล้วก็ความดันแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ย่างเป้งเป๊ะเป้งเป๊ะสุขภาพก็บ่ค่อยดีแล้ว ส่วนข่อยก็สามมื้อดีสี่มื้อไข้ จักไผสิไปก่อนไผ อย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อเดี๋ยวเขาสิหาว่าข่อยฆาตกรรมอุ๊ย เขาสิหาว่าข่อยอันนั้นเพิ่นข่อยอย่าว่าอย่าฟ้าวเป็นอิหยังเด้อเฮายังอยู่บ้านสองคนบ่มีพยานเขาสิว่าข่อย อันเจ้าเด้ เจ้าคือแซงให้ข่อยอยากต่อย บ่ได้แซงข่อยเว้าเรื่องจริงมันเกิดขึ้นได้หมดซั่นเนาะ ผัวข่อยมีตัวตนจ้ะบ่ได้รับหรอกแค่เขาไม่ชอบเข้ากล้อง เพิ่นบ่มักเข้ากล้อง ลืมดูเนี่ย ใส่แม่ท่านละวันพร้อมหมดแล้ว กินแบบใดแม่ยนกโอ้ก็กินแบบข่อยล่ะ ไม่มีอะไรกินนะคะ อุ้ยเผ็ด เนี่ย ไม่มีสูตรหลักอย่างดอก สูตรหลักก็มีอะไรกินก็กินไป ตัวเขาได้แล้วหนีจากเขาบ่ได้ปานนี้หมู่เจ้า อีโตนซาดเขาเว้าคำหนึ่งเกิดมา เป็นไงล่ะ อะไรตอนนี้ฉันพูดอะไรก็ผิดหมด แต่ใช่สิเธอรู้ว่าเงินฉันหมดแล้วพะนา เพิ่นก็พอให้ได้ใช้ได้สอย แต่ว่าถามว่าให้แบบ เป็นหลายๆบ่มีเขาก็ต้องเก็บไว้ในชีวิตเขา เขาก็ วางแผนชีวิตแล้วว่า เพิ่นเกษียณ63แต่ว่าเพิ่นจะเกษียณก่อน คือขอตัวเองเกษียณออกมาแล้วใช้เงินของตัวเอง แต่เงินเกษียณอะตอนอายุ63แต่ถ้าป่วยถ้าเป็นก็อาจจะมีใบหมอก็อาจจะกินเงินเกษียณป่วยก็ได้ แต่ตัวข่อยนะมัน ก็รู้ถูกได้หายไปนำเขาแล้วมั้งเจ้า ผู้ใดให้กินเขาก็อยู่หม้องนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ให้ข่อยกินดอก <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าบุฟเฟ่ต์หากินเอง นำลูกนำเต้ามาเพิ่นก็ ซัพพอร์ตอยู่ ลูกข่อยมาจั่งซี้ ข่อยก็บ่ได้ขอเงินเพิ่นพร่ำเพรื่อดอก เขาโยนบัตรให้โลด บัตร ATM อะ แต่ก็ไม่ได้ไปรูดแบบใช้ให้เขาแบบ สิ้นเปลืองดอกใส่ซื้อของที่มีประโยชน์เท่านั้น ไม่ข่อยไม่เฮ็ดธุระแหมเข้าใจปะ ธุระมันยังบ่แล้วธุระสำคัญด้วย เรื่องของเจ้าของน่ะ เป็นหนี้บัดนี้บ่เรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องหยังมากคุมื้อนี้เขาหายาม เขาก็บ่สนใจตะกี้ว่าซั่นเป็นเท่าไหร่แล้วกับใครเหรอก็บอกความจริงนะโอ้ยฉันเป็นเนี่ย110นะเนี่ยทำยังไง อันนี้เว้าๆนึง10 ปีย้อนหลัง10 ปี9 ปีย้อนหลัง10 ปี9 ปีย้อนหลัง เสร็จธุระจะกลับเลยจ้ะ กลับไปอยู่ไสน่ะค่อยว่ากัน ข่อยเป็นคนเปิดเผย แต่บ่แม่นว่าเปิดเผยแบบว่า ไม่ได้ปิดบังแค่บอกว่าเออมีผัวอยู่นะ แต่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรส ถึงข่อยสิมีไผก็บ่ผิด อาจจะผิดศีลธรรม แต่บ่ได้ผิดกฎหมาย เพราะว่าคุณก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฉันเนี่ย แต่มันอยู่ที่เฮาเฮาจะปะเขาได้บ่เพราะยังอีตวนศาสตร์เขาอยู่ มีที่ไปไหมมีผู้ชายเขามาบ่มี ส่วนของเรียนเจ้าของตอนเจ้าของ เฮือกสุดท้าย บอกยังฮะ ที่ไม่มีอะไรเลย คุณเห็นความดีเขาอยู่ เผ็ดมากเลย เอาซอสก่อนเนาะ ต้องมะเขือเทศ เผ็ด ไว้ใส่พริกหลาย ไว้ใส่พริกหลายโพด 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 สูตรหยังเตี้ยม ไว้ใส่พริกหลายโพด สูตรหยังเตี้ยม หน่อยแล้วมัน โอ๊ย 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 เฮ้ย เออ มีมารยาท อ๋อ ธรรมศาสตร์คนเฮาก็เป็นจั่งซี้ละ เผ็ด ยาย ยาย มันเผ็ด คู่มื้อนี่ เขากะ เขากะ